พระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดฉะเชิงเทราได้พร้อมใจกันมาร่วมสวดมนต์และปฏิบัติธรรม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สุพจน์ อตฺตทีโป ได้นำสวดมนต์ทำวัดเย็น และสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรด้วยความตั้งใจเป็นประจำนั้น จะน้อมนำใจให้ผู้สวดมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีใจใฝ่ในการศึกษาหนทางสายกลาง เพื่อความดับทุกข์ ได้แก่นิพพาน ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร และนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อครึ่งชั่วโมง จากนั้นพระอาจารย์ได้เมตตาแสดงธรรมเรื่องการบำรุงบิดามารดา เป็นมงคลอันสูงสุด หนึ่งในมงคล สามสิบแปด ประการ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและดีงาม พร้อมทั้งได้เชิญชวนให้ทุกท่านได้ชักชวนเพื่อนกัลยาณมิตรให้มาปฏิบัติธรรมกันเยอะๆ เพราะถือเป็นการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยการปฏิบัติธรรม สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมหมู่บ้านศีลห้า จัดขึ้นเพื่อให้คณะกัลยาณมิตรได้ร่วมกันทำความดี สร้างบุญร่วมกันเป็นหมู่คณะ ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ